สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura เนื่องจากคอนเทนต์สืบหาช่องทางที่เข้าได้ตามหลังคาบ้านในเกมซากุระทำให้เรามาเจอบ้านหลังนี้ นั่นก็คือบ้านหลังคาสีฟ้า ต้องใช้ศิลปะในการเข้าไปนิดนึงนะคะ เลือกตรงใต้ชายคามันจะเข้าได้อยู่ เช่นเดิมค่ะ มันก็จะโล่งๆแบบนี้เลย ไม่แน่ว่าบ้านหลังนี้อาจจะถูกเปิดในอนาคตอีกหลังหนึ่ง อยากช่วยพี่แตงกวาดันคลิป กดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ ส่วน FC ใหม่ช่องเรามีการ์ตูนมากมายเลย ถ้าไม่อยากพลาด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ